ส่วนความเคลื่อนไหวของผู้นำฝ่ายค้านนะครับ อย่างคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยนะฮะก็มีการออกมาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเร่งช่วยเหลือประชาชนนะครับ แล้วก็เน้นย้ำการบริหารจัดการน้ำ3มิตินะคุณน้องท่านผู้ชม
ค่ะ
บอกว่าต้องไม่ช้าไม่จมและไม่ซ้ำรอยนะครับท่านผู้ชมครับ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับในฐานะผู้นำฝ่ายค้านที่อาคารรัฐสภาวันนี้ก็ไปเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัย แผนการระบายน้ำและการชดเชยเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยแสดงความห่วงใยต่อประชาชน พื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับ รวมถึงมีผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมด้วยนะครับ บอกว่าการลงพื้นที่พบว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่นะครับ อย่างทางโรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพตำบลบางหลวงโดดนะครับ ยังปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง แต่ว่าขาดแคลนเรื่องของยานพาหนะในการส่งผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลขนาดใหญ่ แล้วคุณเท้งก็บอกว่าศูนย์พักพิงหลายแห่งยังตั้งเต็นท์ริมถนนนะครับ ซึ่งบางช่วงเป็นถนน2เลนทำให้กลางคืนเนี่ยมันมีความอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลจัดหาศูนย์พักพิงที่ปลอดภัยและเป็นระบบให้หน่อยนะครับและบอกว่าจากการติดตามข้อมูลกับทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือว่าสทนช.ก็พบว่าปริมาณของฝนปีนี้ในภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างมากกว่าปีก่อนราวๆ 10% นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คงต้องมีการบริหารจัดการน้ำแล้วก็เยียวยาผู้ประสบภัย 3 มิติก็คือ 1. ไม่ช้าต้องเร่งจ่ายเงินเยียวยาให้ทันต่อสถานการณ์ 2. ไม่จมคือป้องกันไม่ให้บ้านเรือนและเงินเยียวยาสูญเปล่า แล้วก็ 3 ไม่ซ้ำรอยก็คือพัฒนาระบบแจ้งเตือนน้ำล่วงหน้า ให้ประชาชนรับทราบจะได้ ขนของกันได้ทันเวลาเอาฟังหน่อยนะครับ
จริงสิ่งที่ผมอยากจะฝากถึงรัฐบาลนะครับถ้าท่านเล็งเห็นปัญหาอย่างเดียวกันว่าตอนนี้เนี่ยเราเองอยู่ในสภาวะที่หนี้สาธารณะเต็มเพดานนะครับเรามีพื้นที่ทางการคลังน้อย ผมทราบดีว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องการณตอนนี้ก็คือในเรื่องของการในส่วนหนึ่งก็คือในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอภิปรายมาในสภามาโดยตลอดนะว่าการใช้เม็ดเงินงบประมาณที่ประชาชนได้ประโยชน์นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นการที่ลงทุนและทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลประโยชน์ระยะยาวมากกว่าระยะสั้น นะจริงๆถ้าท่านจะสามารถพิจารณาจัดสรรงบประมาณบางส่วน นะครับลองนึกภาพว่าถ้าเราแจกเงินแบบให้เปล่าไปผ่านบัตรสวัสดิการต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นนโยบายอื่นๆเนี่ยไปยังพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยนะผมก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องโดยส่วนใหญ่ก็คงจะต้องเอาเงินไปเยียวยาในชีวิตในบ้านในทรัพย์สินที่เขาได้รับผลกระทบก่อนด้วยเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราพิจารณาการจัดสรรงบประมาณที่ใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่า นะครับแทนที่เราจะให้เงินแบบให้เปล่าไป